นึกว่าผู้ชายไม่ค่อยมีมาตกพักอยู่นี่หมดครับเนี่ย
ชีวิตพระเจ้า เสือไทย ที่ใคร ใคร รู้จัก ขาดไร ไม่มีหลัก พระมีแต่ รักเล่น
คณิธาน เทียบประพี ขององค์เจ้าพี่ เสือไทย
จะไปออกไปติดก็ยากเหรอ
อยู่เคียง
เราลำบาก
พุทธช่ององค์พี่
ให้ลำบากนะอย่างเงี้ยออกไปไม่ได้นะ
ชาย พระผู้เป็นใหญ่ ร่มเย็น
ทั้งสองข้างนั่งชม มีนางสนม ร้องนา แต่ถือเป็นเด็กที่ธรรมดาพระไม่ให้ ใครมา
โล
ทำเด็ด ไม่อยากจะมี รัก จริง เพราะไม่ถือเป็นสิ่ง จำเป็น
ชอบน้องเนี่ยน้องคนเนี้ย ปอยสวย เสียงดีด้วยอ่ะ นางเอกแน่ๆอะโตขึ้นมา อ้าวลืมเลย
คุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ใจ อยากให้เขาอะอยากติดรางวัลเขาอะ มันออกไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรรอได้เดี๋ยวนั่งเนี้ย
เราพยายาม ทรงธรรม ได้อยู่ประ จำชิดไกล กับจอมกษัตริย์เสือไทย ท่านมีน้ำใจดีเด่น
ทหารคนซื่อ ผมชื่อเจ้าสน สหาย ทุกคนรักใคร อยู่ในสังกัดกษัตริย์เสือไทยไม่เคยเทไทยรู้เช่น
ออกมา
น้องปอยเรียนปอะไรแล้วอะ
เห็น ผมเป็นทหาร รับราชการ
อายุเท่าไหรไม่รู้
ใจกล้า รับไทยพุทธง อยู่กับองค์ราชาผมไม่สร้างปัญหาให้เห็น
เรามีประเทศเป็นบ้าน
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
เราเป็น ทหารก็เหมือนหลวงต้องยอมพี่
หน้าเขาสวยอะ
อุทิศตัว ไม่สร้างความชั่วให้เห็น
เขาบอกเขาไม่อยากเป็นนางเอกอะ
เราเฝ้าทำความดีทำหน้าที่อยู่กับเจ้า อันความดีของเรา องค์จอมเจ้า รู้เช่น เราเป็นทหาร
เอาแล้วแม่เขาเล่นไหม แม่เขาเล่นลิเกไหม
ช่างประทวนเรามีสัดส่วนช่วยเสริ
แม่ของ แม่ของใครอะ
ม เป็นกองหนุน คอยเติมไม่เคยลีเริ่มทะเลน รับใช้จอมราชกล่าวขอจงรัก จะไม่เป็นไม้หลัก ปากเลน
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามนะครับ
ครับ
วันนี้พี่เอฟได้เยอะ
ไม่กลัว รับใคร รับเรียง สมชื่อเสียง ยอดนักสู้ ไม่ให้ใครรู้ รอเล่น จะรับใช้ชาติพลีชีพปราบคนใจดิบเหลือแดง
ขอบคุณนะครับ
ถวายบังคมด้วยเพคะเจ้าพี่
เจริญสุขทหารข้าทุกคน
บังคม ถอยบังคมพระเจ้าค่ะ
วันนี้ทหารมาเพียบพร้อมดี พยาทองธรรม
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เจ้ารู้ดีใช่ไหมวันนี้เป็นวันอะไร
กระหม่อมฉันรู้ดีพระเจ้าค่ะวันนี้เป็นวันลอยกระทงและที่สำคัญพระองค์ใช้กระหม่อมฉัน ไปติดป้ายหมายประกาศหากแม้ว่าใครต้องการจะเที่ยววันลอยกระทงในวังหลวงแล้วก็มีดเล่มเข็มอันห้ามพกติดตัวมาหากแม้ว่าใครฝ่าฝืนมีความผิดถึงขั้นอุกฤษโทษเลยพระเจ้าค่ะ
ดี น้องพี่
เพคะ
วันนี้นะเป็นวันลอยกระทง ทุกคนนะย่อมรู้ดีแล้วพี่อยากจะถามเจ้า ว่าเจ้านะจะไปร่วมลอยกระทงกับพี่หรือเปล่า
หม่อมฉันไม่อยากไปหรอกเพคะหม่อมฉันอยากให้เจ้าพี่ไปลอยคนเดียวเพคะ
ไม่ไปกับพี่เหรอ อ้าว นางข้าหลวงก็มาแล้ว เฮ้ยอีกไม่กี่เวลาก็จะถึงพิธีการของเราแล้ว
พระเจ้า
อยากจะถามพวกเจ้าทุกคน
พระเจ้าค่ะฝ่าบาทจะถามอะไรกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
โดยเฉพาะเจ้า จะไปกับเราหรือไม่
กระหม่อมเป็นทหารรับใช้พระองค์ไปไหนกระหม่อมต้องไปด้วย
เจ้าเป็นทหารใหม่นี่ นามใดกัน
กระหม่อมนามพระเจ้าสนพระเจ้าค่ะ
สนใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ไม่ไปกับเราและอีกคนนั้นล่ะไปหรือเปล่า
ขอเดชะเก้าหม่อมฉันคงจะไปด้วยไม่ได้พระเจ้าค่ะ
เอ้าทำไมไปกับเราไม่ได้วะ
เดี๋ยวเก้าหม่อมฉันน่ะจะไปทำกระทงขายพระเจ้าค่ะ
จะไปทำกระทงขาย
ใช่พระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าเราจะไปหรือเปล่า
เจ้าหม่อมฉันคงจะไปไม่ได้พระองค์ท่าน
ไปไม่ได้อีกแล้ว
นัดกับเพื่อนไว้พระเจ้าค่ะ
นัดกับเพื่อน
พระเจ้าค่ะพระองค์
อ๋อ
ฝ่าบาท
อะไร
กระหม่อมขอคัดค้านสักเล็กน้อยเห็นทีกระหม่อมจะไปกับฝ่าบาทไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ
เอ้า
ทำไมอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปหมายความว่าอย่างไรวะ
ถ้าไปแล้วกระหม่อมไปแล้วคนเดียวกระหม่อมไม่ไปพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
กระหม่อมไปต้องมีสาวๆไปลอยด้วยพระเจ้าค่ะ
โหนี่พงหนังข้าหลวง
ไปนะข้าหลวงเลย
จะสน
ไอหัวแดง
พระเจ้าค่ะ
อยากจะมีสาวไปร่วมลอยกระทงด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ
หายจะเป็นเช่นนั้นไหม
สองคนนั้นน่ะ ไหวไหมล่ะ
ขอเดชะฝ่าบาทเห็นทีคงไม่ไหวแน่พระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ ดูถูกนางสนมเมืองเรานะเนี่ย
ยอมอกดำ
ไม่มีใครไปสักคนเลยเหลือเจ้าคนเดียวแล้วพญาทรงธรรมเราไปไหนเจ้าน่ะไปนั่นอยู่แล้ว แล้ววันนี้น่ะจะถึงพิธีการแล้วจะไปกับเราหรือเปล่า
ขอเดชะ ฝ่าบาทกระหม่อมฉันคงจะไปกับพระองค์ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
ไปไม่ได้อีกแล้วเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ทำไมไปกับเราไม่ได้ล่ะ
เพราะว่าวันนี้กระหม่อมฉันนัดเพื่อนเอาไว้แล้วพระเจ้าค่ะ
นัดไปลอยกระทงเหรอ
นัดไปเก็บเหรียญในกระทงพระเจ้าค่ะ
ไอ้พญาทรงธรรม
แสดงว่าท่านเคย
ฝ่าบาท
เขาจบศีลจบทานมาไว้แล้วไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องเลยไม่เป็นไร
ทำบ่อย
เอาฮา
แพรรี่เคยเห็นนะ
นางข้าหลวงคนหนึ่งคนใดนะ
ไปลอยกระทงแล้วคนกระโดดว่ายน้ำไปหยิบตังค์
ถ้าคนไหนอยากจะติดตามเราไปปฏิบัติเราก็ขอให้ตามเรามาได้
กระทงยังไม่ได้ลอยเลยอ่ะ
แต่ถ้าคนหนึ่งคนใดอยากจะไปตามลำพัง
กระทงพอ ปล่อยจากเวอร์
ข้าพเจ้าพระเจ้าเสือไทยก็จะไม่ว่า
ตุ้งมันไปหยิบตังค์แล้ว
แต่งานนี้ ทุกคนย่อมรู้ดีถ้าใครมีเรื่องในงาน กูพระเจ้าเสือไทยจะเป็นคนเอาผิดมาด้วยตัวกูเอง
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
รีบไปเที่ยวแล้วรีบกลับนะอย่ามัวชักช้า วันนี้วันเพ็ญ เดือน12เราผู้ ของประเทศ พระจอมดิลก ปกเกต จะออกจะเขตสถาน ไปกราบพระแม่ คงคา เพื่อขอขมา ให้ลูกๆทุกคนน้องมา
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
พ้องสนุกรวมถึง ลูกๆหลานๆวันนี้เป็นวัน ลอยกระทง พระเสด็จเป็นองค์ประธาน
เชิญเสด็จฝ่าบาท
เฮ้ยผมไม่ไป เก็บมาเพื่อด้วย
ท่านพญาทรงช้าง
และแล้ว
ท่านทรงช้าง ท่านจะไปเก็บเหรียญในกระทงจริงเหรอ
อ้าวก็บอกแล้วว่านัดเพื่อนไปแล้วไปไหนอ่ะ
กล่าวว่าจะไปเป็นคนพายเรือให้ท่านนั่นแหละไปได้ไหม
ไปด้วยกัน
และแล้วทั้งหมดก็รวมตัวกันไปครับ